สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำ ผงกล้วยดิบนะครับ นี่นะครับกล้วยที่เราใช้จะเป็นกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะครับ จะเป็นกล้วยดิบนะครับ ใช้กล้วยดิบเพราะว่าตัวความฝาดของกล้วยเนี่ยก็จะไปช่วยกัน ในการรักษาแผลในกระเพาะอาหารด้วยนะครับ แล้วก็ตัวกล้วยเขาจะมี ไฟเบอร์ทั้งแบบละลายน้ำแล้วก็ไม่ละลายน้ำซึ่งช่วยเคลือบกระเพาะไว้นะครับ แล้วก็ช่วย ในเรื่องของทางเดินอาหารแล้วก็ลำไส้นะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยที่เราซื้อมาจากอำเภอสารภีนี่แหละครับ ก็สั่งเขาไว้แล้วก็เขาจะเอามาให้นะครับก็เป็นสวนกล้วยที่อำเภอสารภีเป็นผลิตภัณฑ์ของอำเภอสารภีเราเองนะครับ ในสวนนี้ครับ วิธีการทำนะครับ ผงกล้วยดิบนี่นะครับ เริ่มแรกก็ให้เพื่อน หากล้วยที่ลูกใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่กล้วยที่แบบดิบเกินไปนะครับ ตรงสังเกตดูหัวเขาจะ เหี่ยวไปแล้วนะครับ แล้วก็หลุดไปแล้วนะครับ อย่าง กล้วยบาง กล้วยดิบบางครั้งเนี่ยนะครับ ที่เขามาขายเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเขามันจะยังไม่หลุดนะครับ มันยังเหี่ยวยังไม่หลุด ซึ่ง มันอ่อนเกินไปนะครับ เราจะหากล้วยลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เป็นกล้วยขนาดใหญ่แล้วก็หัวเขาหลุดแล้วนะครับ คือเขาพร้อมที่จะสุกแล้วนะครับ แต่ว่าเขายังดิบอยู่ จากนั้นเพื่อน อาจจะต้องสละ มีดไว้ไปอันหนึ่งนะครับ เพราะว่า ยางมันจะติดเยอะมากนะครับ แล้วก็เขียงนี่ก็ต้องอาจจะต้องสละไว้ไปสักอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาทำนี่ก็แนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยนะครับ เพราะว่า คือเวลายางติดนี่เอาออกยากมากนะครับ ก็ ตัดกล้วยก่อนครับแล้วก็ตัด ตรงจุกมันด้วยนะครับ ตัดแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปล้างนะครับ ยางติดมือเหนียวมากเลยครับ อย่าลืมหาอะไร ปูโต๊ะด้วยนะครับ นี่ผมใช้พลาสติกลงเรือนนะครับ เนี่ยยาง ออกยากมากเลยนะครับ จากนั้นล้างน้ำให้สะอาดหนึ่งรอบนะครับ จากนั้นก็เอามาหั่นเป็นแว่นๆนะครับ ผมเนี่ยหลังจากล้างกล้วยแล้วผมก็จะเอาทิ้งไว้1คืนนะครับ นะ ก็จะ ยางมันก็จะไม่ค่อยติดภาชนะเท่าไหร่นะครับ แต่มันจะติดกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ค่อยแกะครับ แกะได้เท่าที่แกะนะครับ จากนั้นก็ใส่กระด้ง ยางเหนียวๆมาก เดี๋ยวถ้ามันแห้งมันโดนแดดนะครับมันก็ยางมันก็จะหายไปเองนะครับ จายไปทั่วๆนะครับ ที่มันติดๆกันเพื่อนก็ แยกออกนะครับจะได้แห้งไวครับ เสียเวลาตรงนี้นิดหน่อยแต่ว่ามันจะทำให้ ไม่ต้องไปเสียเวลาตากนาน ไม่ต้องไปเสียเวลาคัดมันจะได้แห้งๆพร้อมๆกันทุกอันนะครับ เอาตากแดดจัดๆไว้อย่างนี้สัก3แดดนะครับเพื่อนแล้วก็ อย่าลืม หาผ้าขาวบางมาคลุมด้วยนะครับ กันพวกแมงวันนะครับ พวกแมลงวันมันจะมาตอมนะครับ เพื่อนๆก็เอาตากไว้อย่างนี้สัก 2-3 แดดนะครับ แล้วแต่ว่าแดดมันจะแรงไม่แรงนะครับ ถ้าเกิดแดดแรงๆก็สัก2แดดก็พอนะครับ แต่ว่า อย่างวันนี้ก็ เมฆก็เยอะนะครับ อาจจะนู่นนะครับ 3-4 แดดก็ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดมันกรอบๆก็เวลาหักแล้วมันยังกรอบๆเงี้ยถ้ามันแห้งเราก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปั่น อันที่แห้งแล้วนะครับ อันนั้นตากไว้3วันแล้วครับ คือข้อสำคัญนี่ก็คือ เพื่อนๆอย่าเอากล้วยไปอบนะครับ อบในเตาอบนะครับ เพราะว่า ตามที่ ผมศึกษาดูเนี่ยเขาจะใช้วิธีตากแดดเนี่ยแหละครับ หรือว่าอบในห้องอบนะครับ ที่มีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 50-65 องศาไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่า เหมือนกับว่าคุณค่าทางยาของ คุณค่าทางยาในกล้วยเนี่ยมันจะหายไปนะครับ เขาจะไม่เอาไปอบให้อุณหภูมิเกินกว่านี้นะครับ อย่างในเตาอบขนมปังอะไรเงี้ย ไม่ควรเอาไปอบนะครับ ควรจะผึ่งแบบนี้ครับ จนกว่ามันจะแห้งดีที่สุดนะครับ เตรียมภาชนะทุกอย่างให้พร้อมนะครับ ลักษณะกล้วยที่แห้งแล้วนี่ครับ มันจะ เนี่ยจะ หักนี่เลยครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเกิดส่วนไหนบางทีมันอาจจะไม่แห้งสนิท บางชิ้นเล็กๆนะครับ มันก็เวลาปั่น ไปเนี่ยมันจะเป็น เม็ดเล็กๆที่มันไม่แตกตัวนะครับ ก็คือมันยังเหนียวอยู่นี่นะครับ ก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับ ใส่ไปเลย ใส่สักขนาดนี้ก็พอแล้วครับ จากนั้นก็ ฝาให้แน่น ล็อกนะครับ ปั่นสักประมาณ สัก 20-30 วินาทีก็พอนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ ก็จะเป็น เหมือนผงแป้งเลยนะครับ แล้วก็จะเทลงภาชนะนะครับ ระวังนะครับก็จะร้อนหน่อยนะครับ จะมีความร้อนอยู่ คือผมเคยปั่นทดลองปั่นนานๆนะครับ เป็น สัก3 นาที4 นาที คือ มันจะเป็นไอเป็นควันขึ้นมาเลยนะครับ ก็เลยที่ว่าแล้วก็ความละเอียดก็ไม่ได้มากกว่าปั่นประมาณ 20-30 วิสักเท่าไหร่นะครับ ก็ ปั่นแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว จากนั้นเพื่อนๆทำการ ร่อนแล้วนะครับ เนี่ยนี่คือส่วนที่มันปั่น ไม่ละเอียดนะครับอันนี้ เพื่อนๆสามารถเอาไปปั่นซ้ำได้นะครับปั่นซ้ำให้ละเอียดขึ้นได้นะครับ ผมก็จะเทกลับ คืนเครื่อง เพื่อเอาไปปั่นครั้งต่อไปนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็หาภาชนะนะครับที่เป็นซีลแบบนี้นะครับกันอากาศเข้ากันความชื้นเข้านะครับ เก็บ โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้นี่ไม่ต้องเก็บในตู้เย็นนะครับ เก็บข้างนอกนะครับ ถ้าเก็บในตู้เย็นเนี่ยมันจะ คือเวลามันเย็นเวลาเราเปิดออกมาเนี่ยครับ ความชื้นมันก็จะวิ่งเข้าหานะ เหมือนน้ำกับแก้วเย็นๆนะครับ ก็เก็บไว้ข้างนอกได้นะครับ เนี่ยนะ ทานทุกวัน ทานทุกมื้ออาหารนะครับ เวลาทานก็คือทานหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้ครับ เริ่มแรกนะครับ หรือว่า เพื่อนๆอาจจะลองทดลอง 1 ช้อนโต๊ะก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ลองเพิ่มเป็น 2 ช้อนโต๊ะ ถ้าเกิดว่าร่างกายเป็น ไม่มีปฏิกิริยาท้องอืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอาการท้องอืดก็อาจจะลดจำนวนลงได้ แล้วแต่สัดส่วนของร่างกายที่เพื่อนๆจะสามารถที่จะย่อยได้นะครับ อีกนิดนึงนะครับ เวลาชงเนี่ยนะครับ ควรจะชงกับน้ำอุ่นนะครับ อย่ากดชงกับน้ำร้อนเหมือนน้ำขิงนะครับ เพราะว่า ตัวยาในกล้วยดิบนี่นะครับ เขาจะสลายตัวที่อุณหภูมิสูงนะครับ หมายถึงว่าขนาดตากนี่เรายังตากที่อุณหภูมิประมาณ 50 ถึง 65 องศาประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เวลาชงเนี่ยน้ำร้อนๆเนี่ยมันอุณหภูมิประมาณ 90 95 องศาขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาชงให้ชงน้ำอุ่นนะครับ หรือว่าชงกับนมก็ได้นะครับ ผมจะกินกับนม ส่วน ถ้าชงกับน้ำปกติธรรมดาเนี่ยนะครับ มันรสชาติมันก็จะไม่อร่อย พูดตรงๆเลยครับ รสชาติไม่ได้อร่อย <laughs> ไม่ได้อร่อยเลยนะครับ ก็เลย นี่นะครับ ผมทดลองซื้อผงหญ้าหวานมานะครับ นี่นะฮะ อันเนี้ยจะมี 0 แคลอรี่เนาะ เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆกินได้ไม่อ้วนนะครับ มีความหวานแต่ไม่อ้วนแน่นอน เวลาใช้เนี่ยต่อ 1 แก้วเนี่ย เขาเหมือนเขาจะแถมช้อนเล็กๆมาให้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ นี่นะฮะ เวลา ชงต่อ 1 แก้วเนี่ยฮะ ผงกล้วย 1 ช้อนนะครับ แล้วก็ ผงหญ้าหวานแค่นี้ก็พอนะครับ หวานมากเลยนะครับเนี่ย หวานติดลิ้นนะครับ หวานจนขมติดลิ้นเลยนะครับ ใช้นิดเดียว ถือว่าไม่เปลืองเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับ ที่บ้านนะครับ แต่มีปัญหาเรื่องแดดนะครับ ก็ต้องอาศัยแดดนิดหน่อยนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ช่องสวนลุงโอด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ นี่เพิ่งได้แคล 6 สายพันธุ์มานะครับ สั่งจากที่นี่ นี่จะมีอยู่ 6 สายพันธุ์นะครับ มี Scarlet Kale แคลใบหยิกสีม่วงนะครับ แพงมาก อันนี้จะเป็นลาซินาโต้นะครับ ลาซินาโต้หรือเดโนแคลนะครับ นี่จะเป็นคะน้าใบหยิกทั่วๆไปนะครับ ที่เราเห็นตามท้องตลาดเยอะๆเลยนะฮะ อันนี้ Russian Red Russian นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนใบคะน้านะคะน้า แต่ว่าขอบมันจะหยักๆหน่อยใบใหญ่ๆนะครับ มีสีแดงออกเรื่อยๆนะครับ อันนี้ลาซีนาโตเรนโบว์ก็เหมือนตัวไดโนแคลเนี่ยนะครับ แต่ว่าสีออกจะออกสีออกชมพูชมพูหน่อยนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Dashing Blue อันเนี้ยยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าสวนลุงโอจะปลูกรอดหรือไม่รอด เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับ